ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึงสติความยับยั้งชั่งใจ พระพุทธองค์ได้แสดงไว้ก็คือให้เราพิจารณาก่อนแล้วก็ค่อยทำในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เรากำลังจะทำอย่างนี้ เขาเรียกว่ามันคิดก่อนแล้วมันค่อยทำก็คือมันมีสัมมาทิฏฐินำหน้า บางครั้งก็คนทุกคนอย่างเงี้ยได้ทำเรื่องราวอะไรไว้มากมายก็คือบางครั้งก็ทั้งดีทั้งไม่ดีอย่างเงี้ย บางครั้งความดีที่มันเข้ามาแบบว่า เขาเรียกว่า มันมาต่อเนื่องต่อเนื่องอย่างเงี้ยด้วยบุญเก่าที่มันทำมาอย่างเงี้ย มันก็จะ หลงระเรอไปกับมันอะไรกับมันมันก็จะ ทำตัวอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยถูกก็คือก็ให้เราตั้งสติ ตั้งสติแล้วก็ ค่อยๆทำ ค่อยๆจัดการบริหารไปทีละอย่างทีละอย่างมันก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไป ให้มีสติความยับยั้งชั่งใจแล้วให้มีความรู้เนื้อรู้ตัว แต่ว่าสองสิ่งนี้มันก็จะมาคู่กันบางครั้งก็ สรรเสริญกับนินทาก็จะมาคู่กันก็คือหมายถึงว่าบางครั้งเรื่องที่มันไม่ดีเข้ามาอย่างเงี้ย ก็ให้เรามีสติระลึกรู้แล้วก็ยับยั้งชั่งใจแล้วก็ พิจารณาก่อนแล้วก็ค่อยทำ แล้วมันก็จะจัดการปัญหาอะไรต่างๆไปได้ทีละขั้นทีละตอนอย่างมีสติอย่าง ดีที่สุดในตอนนั้นแล้วมันก็จะมีสติพัฒนาให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปอะไรขึ้นไป ถ้าหากเราขาดความยับยั้งชั่งใจไม่มีสติอย่างเงี้ยบางครั้งก็อย่างยกตัวอย่างก็คือ บางทีบุญหล่นทับถูกลอตเตอรี่หลายสิบล้านอย่างเงี้ย บางคนก็คือดีใจมากถึงกับช็อกแล้วก็ไม่รู้จะจัดการอันไหนก่อนอันไหนหลังอะไรอย่างนี้ แล้วมันก็จัดการไปให้คนนั้นคนนี้อะไร มันเขาเรียกว่าขาดการยับยั้งชั่งใจแล้วก็ตั้งสติก่อนแล้วก็ค่อยจัดการ มันก็จะ จัดการแบบตะเปะตะปะไม่ได้ดีเท่าที่ควร แล้วมันก็จะทำให้เราแบบว่า วิตกเดี๋ยวจะเอาอย่างนั้นเดี๋ยวจะเอาอย่างนี้ อย่างเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับเราอย่างเงี้ยอย่างเช่นอาจจะแบบว่า เราทำดีมาตลอดแล้วบางทีเราไปทำผิดสักหนึ่งครั้งหรือสองครั้งอย่างเงี้ย แล้วคนอื่นก็มารุมประณามเราว่าเราอะไรต่างๆนานา แต่ความดีที่เราทำมาเขาก็ไม่ได้เห็นไม่ได้อะไรอย่างนี้แล้วเราก็จะมาเอา คำพูดที่เขามาประณามเราในเรื่องสองเรื่องต่างๆนานาเนี่ย มามาว่าเราสาดเสียเทเสียอะไรต่างๆแล้วเราก็ไปหลงไหลกับมันแล้วบางครั้งบางคนก็ทนมันไม่ได้ก็ได้มาทำร้ายตัวเองฆ่าตัวเองก็มีหรือทำร้ายตัวเองด้วยสาเหตุ ต่างๆกันไปก็มี พระพุทธองค์ถึงตรัสสั่งบอกพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายทั้งทุกๆท่านอย่างนี้ก็คือ ให้พิจารณาก่อนแล้วค่อยทำก็คือให้ยับยั้งชั่งใจแล้วก็ให้มีสติอยู่ทุกๆขณะที่เราทำอย่างนี้ คำว่าสตินี่คือมันใช้ได้ทั้งทางโลกและก็ทางธรรม สติทางธรรมก็มีด้วยกันก็คือสติเรียนรู้สมมุติ สติเรียนรู้สมมุติการจัดการบริหารจัดการบริหารว่าเวลานี้เราจะทำอันนี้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  แล้วเรื่องอื่นๆที่มันเข้ามา มันก็จะจัดการบริหารแบ่งเวลาทำอย่างนี้คือก็เรียกว่าใช้สติพิจารณาก่อนแล้วค่อยทำทางโลก ส่วนพิส่วนสติในทางธรรมก็คือ ให้เรารู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันงานที่เราทำอยู่ทุกๆขณะให้มันดีที่สุด อย่าไปเอาหลายเรื่องมารวมกันงานที่เราทำอยู่เนี่ยมันก็จะจัดการได้ดีในสติตรงนี้ ก็คือให้มีความรู้เนื้อรู้ตัวไม่ไปเอาหลายเรื่องมารวมกันให้จิตมันแบบ ไปไม่มีทิศไม่มีทางให้สติมันจดจ่ออยู่กับปัจจุบันกับงานที่ทำ ทำความรู้สึกตัวรู้เนื้อรู้ตัวอยู่เหมือนอย่างไม่ว่าอะไรงานปัจจุบันมันก็จะทำได้ดีแล้วสติปัจจุบันเนี่ยจากที่มันไม่มีกำลังมันไปกับอดีตอนาคตมันสติมันจะมาจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน เราทำควบคู่กันไปอย่างเงี้ยต่อต่อไปสติที่มันไม่มีกำลังสติมันก็จะมีกำลังสติมีกำลังนี้สติกลับมาอยู่กับปัจจุบันอย่างซื่อๆทำกับปัจจุบันอย่างซื่อๆงานปัจจุบันมันก็คือทำมันดีมันดีเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเดี๋ยวสิ่งที่ดีกว่ามันก็จะมาเราก็จะทำไปเราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเราจะจัดการบริหารงานในปัจจุบันนี้ได้อย่างดี ส่วนสติในธรรมก็คือให้รู้ตัวอยู่กับงานปัจจุบันที่เราทำตัวอยู่ที่ไหนให้สติอยู่ที่นั่นงานอยู่ที่ไหนก็ให้สติอยู่กับงาน ต่อต่อไปก็คือทั้งสติทางโลกทางธรรมเนี่ยมันก็จะมาอยู่จดจ่ออยู่ในที่ที่เดียวกัน แล้วเราก็จะแยกสติระหว่างสติสมมุติทางโลกกับสติทางธรรม สติทางธรรมก็เป็นสติรู้เนื้อรู้ตัวอย่างซื่อๆอย่างไม่ว่าอะไร สติทางโลกก็คือเรียนรู้การงานที่เราจะต้องทำณปัจจุบันให้มันได้ดีที่สุด แล้วก็วางกำลังใจแบบว่า ไม่ให้มันไปกับเรื่องที่ดีมากจนเกินไป ไม่ให้มันไปกับเรื่องร้ายๆที่มากจนเกินไป ให้มีการจัดการบริหารที่ดีอย่างนี้ นี้เขาก็เรียกว่าสติ หากถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเราก็จะเขาเรียกว่ามันจะเตลิด บางคนก็เสียใจมากๆ ก็โดดตึกบ้าง กินยาบ้าง ฆ่าตัวตายบ้าง บางคนก็ บุญหล่นทับมามากๆ อย่างนี้ก็ได้ไปใช้จ่ายอะไรสรุ่ยสร่ายโดยที่ตัวเองไม่เคยได้ใช้จ่ายมาก่อน ไม่นานมันก็หมดไป นี่แหละสติมันต้องมาใช้ควบคู่กันไป สติทางโลกมันใช้แค่สมมติ สมมติการจัดการบริหารโดยในทางธรรม ในทางธรรมก็คือสัมมาทิฏฐิก็มีความเห็นชอบ ให้เรา พิจารณาอย่างเงี้ยแล้วค่อยทำทุกๆวัน แม้กระทั่งการกินข้าว การนุ่งผ้าห่มผ้า พระพุทธองค์ก็ให้มีสติ การเข้าห้องน้ำ เก็บกวาดใบไม้ทุกๆอย่าง พระพุทธองค์ก็ให้มีสติ ก้าวขาซ้ายก็ให้มีสติ ก้าวขาขวาก็มีสติ ตามดูรู้ลมหายใจเข้าก็ให้มีสติรู้ว่าลมหายใจเข้า แล้วก็ให้รู้ว่าลมหายใจออก มันจะใช้สองอย่างควบคู่กันไป ส่วนทางโลกอย่างเงี้ย เราก็อยู่กับโลก แต่เราไม่ติดโลก อยู่กับ อยู่กับธรรม แต่เราไม่หลงธรรม เราก็ทำอยู่กับมันอยู่อย่างนี้ตลอด ต่อต่อไปก็คือเขาเรียกว่ามันจะพัฒนาขึ้น เพราะเรามาทำเหตุถูก เรามาเดินอยู่ในมรรคในองค์แปด ศีลสมาธิปัญญา เราทำเหตุถูกผลมันจะย่อมถูก พระพุทธองค์ได้ท่องเที่ยวในสังสารวัฏนี้มายาวนานแสนยาวนาน การจัดการบริหารทางโลกอย่างเงี้ย พระองค์ก็จัดการบริหารได้อย่างดี ทำได้อย่างดี อะไรได้อย่างดี แต่ว่าของทางโลกมันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป มันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป แต่ว่ามันผ่านมาผ่านไปก็คือเราทำอยู่ในสัมมาทิฏฐิ ไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ก็คือมีศีลเป็นที่ตั้งนั่นแหละ มันก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่ามีความเห็นชอบอย่างเงี้ย ก็เท่ากับเรารักษาศีลไปในตัว เมื่อเรารักษาศีลไปได้ในตัวอยู่ในระหว่างวันมักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่ายอย่างเงี้ย มีสติอยู่ในปัจจุบันอย่างเงี้ย ต่อไปเราก็จะเป็นผู้ที่ทรงศีล ผู้ที่ทรงสติ สัมมาสมาธิมันก็จะมาควบคู่กันไปกับอิริยาบถที่เราเดินอยู่นั่งอยู่นอนอยู่แล้วก็ยืนอยู่อย่างนี้ แล้วต่อไปเรามาพิจารณาชีวิตเราตามความเป็นจริงด้วยสติทางโลกกับทางธรรมที่เอามาพิจารณาควบคู่กันไป มันจะเห็น ชีวิตตามความเป็นจริงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ยจะดีก็ตามจะร้ายก็ตาม มันจะเป็นแค่แบบบางอย่างก็สมหวังบางอย่างก็ผิดหวังมันจะเป็นไปแค่ตามกาลเวลานั้นๆนั้นๆเท่านั้น เดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันก็ผ่านไปอย่างนี้ สติทางโลกก็จัดการมันไปเราก็จะเรียนรู้กับมันไปสติทางธรรมก็คือรู้กับมันอย่างซื่อๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปมันตั้งอยู่ไม่ได้มันทนอยู่ไม่ได้มันเปลี่ยนแปลง เราก็จะใช้สองสิ่งนี้มาควบคู่กันไปแยกแยะ อย่างเงี้ย แล้วท้ายที่สุดอย่างเงี้ยเมื่อกำลังศีลกำลังสติกำลังสมาธิกำลังปัญญามันพร้อมมันจะค่อยๆวางค่อยๆประหารกิเลสมันจะค่อยๆเบาค่อยๆเบาค่อยๆเบา เราทำเหตุถูกผลมันก็จะเกิดขึ้น มันจะเบามันจะสบายมันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่มันจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้ามันจะแจ่มแจ้งในอวิชชา มันจะเห็นดินก็สักแต่ว่าดินน้ำก็สักแต่ว่าน้ำไฟก็สักแต่ว่าไฟลมก็สักแต่ว่าลม มันเห็นเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติ ที่อุปทานขันธ์ห้ามันไม่รู้เห็นตามความเป็นจริงมันมายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นสัตว์บุคคลเราเขาเป็นของของเรามันก็จะถูกถอดถอนออกไปด้วยสัมมาสติสัมมาสมาธินี่แหละ มันจะค่อยๆเห็นตามความเป็นจริง วันนี้คำสอนยังอยู่สมบูรณ์พระที่ท่านปฏิบัติได้มรรคได้ผลก็ยังมีอยู่สมบูรณ์ไม่เคยขาดสาย ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุดให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นตามความเป็นจริงผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคตเราจะบอกตัวเองได้ว่าชาติเราสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วเราจะบอกตัวเองได้ไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ